เดินตลาด
อันนี้ก็มาเดินตลาดนัดค่ะ มังคุดก็โลละสี่สิบบาทเงาะหกสิบ แบบข้างนอกดำๆก็สี่สิบ ของถูกในหมู่บ้านในนี่ตลาดนัดเขา แล้วแต่คน เขาจะต่อรองกันนะ บางทีเราถาม
อย่าง
น้ำพริกถุงเท่าไหร่เขาบอกสิบห้าบาท พอเรา ค้นเงินเห็นเงินเยอะก็เอาถุงละยี่สิบห้าบาท ก็ต้องถามเขาดีๆนะเวลาซื้ออะไรอะ ทางพวกนี้เขาอันไม่เหมือนทางบ้านเรานะ ของอะไรที่เขาไม่ตั้งป้ายหรืออะไรเขาจะต่อรองไง แล้วแต่คนด้วย ของเรา เราชอบจะมักจะได้ซื้อของแพงกว่าใคร ของกินค่ะที่เขาติดป้ายไม่ติดป้ายก็ดูดีๆนะคะเดี๋ยวจะมีปัญหา อันนี้ผัก เราซื้อถุงหนึ่งก็สองร้อยสี่สิบ
โอ้ยผักบุ้ง
โอ้ my god ถามเขาอยู่ว่ากำเท่าไหร่เขาก็บอกกำละสิบแต่พอจับนั่นจับนี่ไปเขาเอาไปชั่งไปนั่นเขาก็ไม่ติดราคานะ
ไม่รู้ว่าเท่าไหร่นะคะ
แต่ถ้าซื้อโดดๆอย่างเงี้ยเออ
สิบบาท โอ้ my god
มันก็จะได้ตามราคาเราอยู่พอเขาจับนั่นจับนี่ใส่ความหัวไป
ซื้อไปลวกกิน
แพงอยู่เขาไม่ติดราคาเนี่ย ใครที่ซื้อต้องอันนี้ดีๆ ต้องถามเขาให้เข้าใจนะคะเขาไม่
จะกินผักบุ้งนะคะ
ทางนู้นเขาขายไม่เหมือนบ้านเรา นั่นเนี่ย
อันนี้ขายเป็นกิโลเหรอคะ
นี่ก็ไม่ติดราคานะคะแต่ว่า อยากได้ก็หยิบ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 พอใส่ถุงมาสองร้อยสามสิบเออมันแต่ว่าก็เข้าใจเนาะทางภาคใต้ มันก็ผักแพงเลยเนาะเพราะว่าผักผัก อีสานบ้านเราไงมันก็แพงอยู่เลยเนาะ เดิน
เพราะเห็ด
ไปหลายๆร้านเอา ร้านนี้ซื้ออันนี้ร้านนี้ซื้ออันนี้เอา ถ้าหยิบหยิบรวมกันไปแล้วเนี่ยโอ้หมายกอดเลยค่ะ
อย่างเลยนะคะ
มันฝรั่งก็มีหอมอะไร กระชายแล้วก็เสียดายเนาะ มะนาวเอาเราลืมมะนาวได้ไงี
มีขนมจ น
ขนมจีนนี่ห้าห้าสิบนะคะเนี่ย ห้าสิบหรือร้อยหนึ่งก็ไม่รู้
มะนาว
นี่ยี่สิบ ขนมจีนน่าจะเจ็ดสิบห้านี่แหละน่าจะ ก็แพงอยู่ค่ะมันก็ นี่คืออะลาโลนะคะเนี่ย แล้วก็ มะละกอโลละห้าสิบค่ะไม่ได้ซื้อ เดินไปว่าจะซื้อร้านอื่นลืมเลยเพราะว่า ถ้าเราถามถามเขาเท่าเท่านั้นเท่านี้แล้วหยิบเองอ่ะ
โอเค
<laughs> มันก็จะ หยิบไปหยิบมามันก็จะราคาเยอะไงก็ต้องซื้อปนๆหลายๆร้าน